สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานที่เก่านะครับวันนี้พาพี่พ่อน้องนะครับมาหาเลือกเอางัวงามๆครับราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้องวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับพิกัดของคอกพอสาครจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง งัวงามราคาถูกครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับบ่เสียเวลาครับไปทักทายกับพอสาครได้เลยครับพอสาครสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ FC ท้าวเงาะ FC พรรษาฟาร์มมาพ้อกันอีกแล้วครับยามมื้อเช้าคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs> การย่ำเสานะพอเนาะ
ครับผม
ครับผมใกล้สิได้เกี่ยวเขาแล้วพี่น้องจักหน่อยมีมือตะหม่องเลี้ยงนะพอเนาะ
ครับ แม่นครับมาเอางัว
ราคางัวมันก็สิขยับเด้
ไปไว้เด้อครับ ไปเก็บเด้อครับซ้ำเขากำลังสิขาดเนี่ย
แม่น แม่นคันเกี่ยวเขามาแล้วราคาเป็นอีกแบบนึงเนาะ
ครับ แม่นครับแม่น
ครับ
ครับ
สำหรับพิกัดตั้งอยู่บ้านไหนกับพ่อ
บ้านหนองคุ้มดินตำบลหนองแวงควงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์ใดครับพ่อ
ครับ
ครับ
0987175322 อีกเบอร์หนึ่ง 0983088528 ครับ
ครับการรับประกันตำหนิสากลทั่วไปนะพ่อเนาะ
ครับผม
จักมือครับพ่อ
15 มือครับ
15 มือแล้วก็การขนส่งก็ส่งฟรี
ครับ100โลครับ
100 กิโลเมตรแรกแต่ว่าก็ส่งได้ทั่วไทยนะพี่น้อง
ครับ ครับผม
ถัดไปก็คือกิโลละ15 บาทนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับเอาบ่เสียเวลาพ่อไปตัวแรกแหกหมานเลยเนาะ
ครับ
เอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวนั้นก่อนเลยบ่
เอา
เอาแม่สาวก่อนเนาะ
สาวครับ
แม่สาวผู้ใดกำลังมองหาแม่สาว หนังหนาๆครับพี่น้อง
ครับ
นี่แม่สาวตัวสีนวลๆสูงประมาณ
45 บวกครับ
145ครับตัวนี้ ผสมไม่พอตัวนี้
ตัวนี้ผสมได้เดือนแล้วครับ
ผสมได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะ
ครับยังบ่ทันได้ตรวจท้องครับ
ยังไม่ได้ตรวจท้องพี่น้องตัดท้องจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
ครับผม
ตัวนี้ผสมกับผู้ใดพอจำได้บ่
ตัวนี้โค้มโตอาจารย์
คมโตเนาะ
ครับ
ตะบาแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับตัวนี้
ครับ
สูงประมาณ145ครับ ตำนี้มีหม่องใดบ่พ่อ
บ่ครับประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิเนาะโอ้ได้
ครับ
แข้งขาใหญ่นะพี่น้องเนื้อหนังหนาดี ผสมได้เดือนกว่าๆแล้วเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
เอา29,000ครับ อาจารย์
29,000 บาทเอาพี่น้องราคาอิง
ครับ ตำหนิเพิ่นสิมีหูแว่งน้อยๆครับ
อ๋อบางหูนิดน้อยพี่น้องนั่นๆหูปลาย
ครับ คันผู้บ่สังเกตก็สิบ่ฮู้เลยครับ
<laughs> ว่าสังเกตนะครับพี่น้องตัวนี้ปลายหูครับน้อยๆ29,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับ
กับวัวสาวผสมให้แล้วครับพี่น้องนี่ แต่วัวผูกับราคาใกล้ๆเคียงกันนี่แหละพี่น้อง20,000 กว่าอันนี้วัวสาวผสมให้แล้วนะครับพี่น้องสูง 145ประมาณนี้นะครับ145บวกอยู่ดอกผมมา
ครับ ครับ
ครับ
15 บวกครับ
29,000นี่ต่อได้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีก100 กิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยครับพี่น้องตัวแรกครับพี่น้องแม่สาวผสมให้เรียบร้อยนะครับ พี่น้องก็ไปลุ้นเอาอันนี้ทับตัวนะครับ ตัวที่สอง เอางัวทองให้พี่น้องไปล่อกินน้อง
ครับ
โอ้มาอ่างไงเดี๋ยวตัวนี้ไหม
ครับ
แข้งขาไงนะครับอันนี้งัวดูกหมูนี่เนาะเนาะ
ครับ
นี่ลักษณะวัวดูกหมูพี่น้องถ่ายหนาๆครับตัวนี้ ตะบายเงานะครับลำตัวเงา นี่ตัวนี้ท้องเดือนแล้วพ่อ
ท้อง5 เดือนครับ
ท้อง5 เดือน ตัวนี้ท้องกับผู้ใดพ่อรู้บ่
มีใบมีเอกสารครับ
มีใบอยู่เนาะ
มันติดรถไปน้ำนองครับ
โอ้มีใบแต่ว่า
ครับ จัง
เอกสารเดี๋ยวพี่น้องก็เรียกเบิ่งเอาเนาะ
ครับจังโทรมาสอบถามอีกเทื่อนึงครับ
จังคอยโทรมาสอบถามนะครับตัวนี้
มันติดไปน้ำรถ
มีใบมีหลอดนะครับสูงประมาณ100เท่าไหร่พ่อ
คันของน้องครับ 130ครับ30บวกครับ
30บวกๆเนาะเพราะว่ามันหนาแล้วก็
ครับ มันหนาเลิกครับ
มันตัวอ้วนนะมันก็เลยคือจังมันเตี้ยแต่ว่าจริงๆมันอาจจะสูง 130กว่าๆหมดแล้วพี่น้อง
ครับ แมนครับ <laughs> เลี้ ยงง่ายครับครับตัวนี้
แต่ว่าเฮากับประกันไว้แค่130บวกแล้วกันเป็นวัวดูกหมู
ท้อ ง5 เดือนครับ
ท้อง5 เดือนรอกินน้องได้เลย
ครับผม
ซื้อ1ได้2
ครับ
แต่ว่าอ่างใหญ่ได้พี่น้องลำตัวยาวๆ ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
เอา29,000อาจารย์
29,000 บาทกับวัวท้อง5 เดือน
ครับ
มีน้องนี่
ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรีอีกพร้อมตอนพี่น้องเนี่ยครับวัวท้อง5 เดือนนะครับ29,000 บาทครับเอกสารใบหลอดมีนะครับพี่น้องแต่ว่าพอแกจำซื้อบ่ได้เนาะแต่ว่ามีครับพี่น้องครับตัวนั้นงัวแม่สาว29,000กันตัวนี้ก็29,000หรือสิยกชุด2ตัวนี้เนาะ
ครับ ครับครับ
ซื้อ2ได้3ลุ้น4ครับพี่น้องนี่
ครับผม
ราคา29,000ทั้ง2ตัว เอายกชุดยังสิได้ราคาถูกนะพ่อเนาะเพ
แมนครับโทรคุยกันเลยครับ
ราะว่ามันไปทางเดียวกันครับพี่น้องนี่
ครับ
นี่ครับพี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับเป็นวัวดูกหมูครับ29,000 บาทนะครับ ตัวต่อไปเลยครับพ่อ
ครับเอา สาวครับ
ตัวต่อไป เอาเป็นวัวใส่ไงเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้มันเป็น150กว่าๆมันที่พ่อ
ครับ150บวกเพิ่นละครับ
150บวกอันนี้เป็นวัวสาวที่พ่อผสมแล้ว
ครับสาวสาวครับเมื่อสาว
สาวไซส์ใหญ่เลยเนาะ
ครับผม
เป็นแม่หัวโลนครับพี่น้องลำตัวยาวๆใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ สำหรับผู้ใดต้องการเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆนะครับนี่
ครับ
ตะกี้ก็เป็นหลักแสนแล้วพ่อเนาะ
ครับผม
ติดทองมานี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นลูกผู้ใดพ่อลูกบ่
อันนี้ไม่ได้เอกสารมาครับ
ได้เอกสารมาเนาะ
ครับ
สูงประมาณ150กว่าเนาะ
150บวกครับ
150กว่าๆครับพี่น้อง
ครับ
นี่เป็นงัวจึงเจืองครับใหญ่ มีตำหนิตรงไหนบ้างพ่อ
บ่ครับตำหนิบ่มีครับประกันตำหนิครับ
แข้งขาใหญ่ยาวนะครับพี่น้องตัวนี้สูง150บวก แต่น่าจะมี155แหละครับแต่ว่าประกันไปที่150บวก
ครับ
นี่แข้งขาดีไม่มีตำหนิเนาะ
ครับผม
อันนี้พอหันอีกฝั่งหนึ่งไหมพี่น้องเบิ่งนะครับผม
มา
จูงไปทางนั้น
ดีไหม ครับหยุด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 
นี่ครับพี่น้องนี่โอ้ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องใส่ใหญ่ใส่ยักษ์นะครับนี่ ผู้ใดมองหาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับตัวใหญ่ๆ สูง150บวก
ครับ
บ่ถึงผสมแล้วพอเนาะ
ยังครับยังมาท่านได้ผสมครับ
โอ้ นมซีบ่มีติงเนาะ
ครับผม
แข้งขาดีเล็บดี เปิดไปเท่าไหร่พอตัวนี้
55,000ครับ
55,000 บาทกับวัวสาวไซส์ใหญ่ๆครับนี่พี่น้องเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับ
ครับ ครับ
นี่ราคานี่ต่อได้หลายเติบนะพอเนาะ
ครับต่อรองได้ครับโทรมาคุยกันเลยครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกครับ
ห้องหลายขายถือคือเพิ่นวานล่ะ <laughs> ครับ
ห้องไร้ขายถือ พี่น้องนี่ โอ้ใหญ่เลยครับพี่น้องนี่
ครับ
ต่อรองได้อีกนะครับแล้วก็ส่งฟรี100
ครับ
กิโลเมตรแรกครับ วัวสาวพร้อมผสมเลยเหรอนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
มาอายุมันก็น่าจะได้ที่แล้วครับพี่น้องน่าจะที่เข้า2 ปีเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เป็นแม่สาวหัวโลนนะครับตีนใหญ่ๆ
ครับ
55,000 บาทครับพี่น้อง ต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับนี่ไซส์ใหญ่ๆเลย ก็ได้อยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับตัวนี้วัดบ่อหนาผิดหวังครับตัวนี้ใหญ่ยาวครับทุกส่วนเลย เอาตัวต่อไปเลยครับพ่อ
ครับ
ตัวต่อไป อันนี้งวดท้องพ่อตัวนี้
ครับท้อง3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนพี่น้องป้าหนอกตังจับคอเลยพี่น้องหนอกตังหลังตรงสูงประมาณ 135 บวกๆนะครับ
35 บวกครับ
ตัวนี้ท้องก็พูดได้พ่อ
ตัวนี้โค้มโตครับ
คมโตเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นลูกตัวที่ไหนพ่อ
บ่เกินตัวที่3ในท้องครับ
บ่เกินตัวที่3ในท้องครับพี่น้องอันนี้ท้อง5 เดือนประกันท้องนะครับ
ครับ
ตามนี้มีหม่องไหนบ่ครับ
บ่ครับตำหนิบ่มีครับ
เนาะนมตึงนมติงโอ้น้ำไตน้ำรางดีนะพ่อเนาะ
ครับผม น้ำรางดีน้ำรางลึก
ครับ ครับพี่น้องนี่ง่วนน้ำรางดีครับพี่น้องนี่นมซี
ครับ
เสมอกันเลยนะพี่น้องซีอัน ตัวนี้พ่อเปิดราคาเท่าไหร่งวดท้อง3 เดือน ประกันท้องสูง
ตัวนี้บ่ครับ
135ครับผมหนังหนาดีครับตัวนี้
เอา 29,000ส่งฟรี100 โลครับ
29,000เพื่อน
ครับผม
เอาพี่น้องชุดนี้ชุดวัวท้อง29,000ครับพี่น้องเป็นงัวแดงครับหนาๆเลยนะครับ
ครับ
ประกันตำหนินะครับพี่น้องนี่ซื้อ 1ได้2
ครับผม เขางามครับ เขาอุ้มบาทครับ
นี่เขาอุ้มบาทครับพี่น้อง นอกตั้งดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปาดแขนดีกันตัวนี้ครับ
ครับผม
เอา29,000คือกัน
ยังเพิ่นเบิ่งนะ
ยางเพิ่นเบิ่งพี่น้อง
ครับ
นี่ครับไม่มีตำหนินะครับ29,000 บาทครับ วัวท้องครับ หนาๆนะครับ ราคานี้ยังต่อรองได้นะพี่น้องนี่
ครับผมเฝ้าเอาไปเจ็บครับ
อันนี้ ตัวนี้ก็ 29,000 ได้พี่น้อง
ซ้ำเขาว่าท่านขาด
ชุดงัวท้อง29,000ครับพี่น้องนี่ตัวนี้ท้อง3 เดือน
<laughs> ครับ
แต่ว่าตัวนี้จะได้สีแข้งขาสูงกว่าตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ท้อง5 เดือน
ครับผม
29,000ราคาเดียวกันเลยนะครับ2ตัวนี้ ต่อรองได้อีกถ้ายกคู่กับสิราคาพิเศษนะพ่อเนาะ
ครับครับยกคูราคาพิเศษเลยครับ
ยกคู่ราคาพิเศษครับ29,000นะครับพี่น้องนี่วัวท้อง3 เดือนประกันท้องให้พี่น้อง ซื้อ2ได้4เลยเอาถ้าชุดโคมนี่นะครับนี่
ครับผม
ตัวละ29,000ครับราคายังต่อรองได้นะครับส่งฟรีอีก100 โล
ครับ
ส่งได้ทั่วไทยเหมือนเดิม
ครับผม
พี่น้องสวยๆเลย ซื้อ2ได้4ตัวต่อไปเลยครับพ่อ ตัวต่อไปครับพี่น้องเอาแม่แดงใส่ใหญ่ๆยาวๆครับ <coughs> ตัวนี้สถานะเป็นยังไงพ่อตัวนี้
ท้องครับท้อง5 เดือนอาจารย์
ตัวนี้ท้องหาเดือนแล้วโอ้ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับพี่น้อง
ครับ เอกสารครบครับตัวนี้
เอาตัวนี้มีเอกสารใบหลอดเนาะ
ครับติดไปน้ำรถน้องครับ
พอดีเอกสารติดไปกับรถครับพี่น้อง
ครับ
พี่น้องเรียกชมได้นะครับตัวนี้เอกสารใบหลอดครบนะครับท้อง5
ครับ
เดือนเป็นท้องที่ไหนพ่อ
ท้องสองครับ
เป็นท้อง2เนาะเป็นงัวสีแดงเข้มนะครับแต่ว่าเอาถ่ายอยู่ตัวนี้มันอยู่นี่ใต้ห่มครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
<laughs> แดดพอถึง นี่แดงเข้มๆเลย สูงประมาณ100เท่าไหร่พ่อตัวนี้
140 บวกครับ
ประมาณ140บวกเนาะ
ครับ
พี่น้องนมสวยเลยนะครับพี่น้องนี่ นมซีเรียงกันเสมอ นี่พี่น้อง ท้อง5 เดือนนะครับมีเอกสารใบหลอดนะครับ
ครับเอกสารใบหลอดครบครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดราคาแบงค์ให้พี่น้องเท่าไหร่พ่อ
เปิด 42,000 ต่อรองได้ครับ
42,000 บาทครับกับงัวแดงนี่พี่น้องพ่อจูงออกแดดแล้วนี่เหลี่ยมแล้วครับพี่น้องนี่งามแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> นี่ครับสีจริงมันครับพี่น้อง
ครับ
เป็นแม่แดงโบ๊ทนะครับโบ๊ทครบเครื่องขอบหูขอบขาแล้วก็เครื่องเพจนะครับดำ
ครับ
42,000 บาทนะครับ
ครับผม
ท้อง5 เดือน เอกสารใบหลอดมีนะครับพี่น้องนี่ แข้งขาใหญ่ดีครับนมซีสวย สีแดงเข้มลำตัวยาว สูงประมาณ140นะครับ ตำนี้มีหม่องใดบ่พอตัวนี้
บอครับประกันตำหนิเลยครับตัวนี้
ประกันตำหนิเนาะ
ครับ
42,000ครับ
ครับ
ซื้อ1ได้2ครับวัวท้องแต่ว่าทับพอพันธุ์ดีนะครับพี่น้องทับหลอดนะครับ
ครับพอพันธุ์ดีอยู่ครับ
ครับตัวนี้ เดี๋ยวชมฟังนี่ก่อน นี่ครับพี่น้อง เป็นแม่แดงโบ๊ทโบ๊ทครับท้อง5 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ
ตัวไหนมีใบมีหลอดผมก็สิบอกนะครับ
ครับตัวนี้มีใบมีหลอดนะครับแต่ว่ารถ
เพราะว่ามื้อนี้ มันติดไปน้ำรถน้องสาวครับ
ใบหลอด ติดเป็นน้ำรถครับพี่น้องสูงประมาณ140ครับดูแผ่นหลังกว้างๆครับ นี่ครับพี่น้อง42,000แล้วพอเนาะตัวใหญ่ๆแดงๆแบบนี้พี่น้อง
ครับผม
ส่งฟรีอีก100 โล
ครับผม
ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผม
พี่น้องสวยๆครับพี่น้อง42,000แข้งขาดีไม่มีตำหนิเนาะ
ครับ
ครับ42,000 บาทนะครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับพี่น้องนี่ สวยๆเลย ตัวต่อไปเลยครับพ่อ ตัวต่อไปเอาเข้าสู่โหมดใส่ใหญ่อีกครับพี่น้องนี่มือนี้มีจัดมาให้พี่น้องหลายตัวอยู่ โอ้คือเด็กของใหญ่แต่พ่อตัวนี้
ครับผม
เป็นงัวแม่สาวมาพ่อนี่
ครับสาวครับสาวความผสมเลยครับ
เบื้องหน้าเบื้องตาแล้วครับพี่น้อง สาวพอผสมเลยเนาะ
ครับ
โอ้เฟรมใหญ่เลยครับ ตัวนี้ลูกไผละพ่อมีข้อมูลบ่
ตัวนี้ไม่ได้เอกสารมากครับเสียดายครับ
บ่ได้ ไม่มีเอกสารเนาะ
ครับ
ดูเนื้อหนังเอาพี่น้องนี่
แมนเบิ้งเนื้อหนังเบิ้งรูปร่างเอารถครับ
เป็นแม่เท่าบวชเหรอเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องแม่หัวโล้นใส่ใหญ่ๆเลย พร้อมผสมนะพ่อเนาะ
ครับผม
เป็นวัวไซส์ใหญ่เลยสูงประมาณ100เท่าไหร่ครับตัวนี้
147พุ่นละครับ
ประมาณ147เบียดไป 150นะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
เป็นวัวสาวพร้อมผสมไซส์ใหญ่ๆแข้งขาใหญ่มากครับนี่แม่โบ๊ทครับ เบิ้งโคนหางครับพี่น้องเนี่ยเบิ้งยางพี่น้องเบิ้ง นมซีไม่มีติ่งนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้เหมาะทำแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับพี่น้องเบิ้งหนังหนาหย่นๆเลย เป็นแม่หัวโล้นจึงเชื่องครับพี่น้องนี่หนาหวานๆสวยๆนี่
ครับ
ดูแข้งขาดูเล็บครับมือลึง หนาใหญ่ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เปิด 49,000 ครับ
49,000 บาทตัวบทใหญ่ดีเลยพ่อ ต้องว่ารับประกันเลยครับตัวนี้ใหญ่ดี
ครับ เกือบ150แล้วครับสูง
ก็ผมว่าเนาะเบียดไป150แล้วครับตัวนี้แต่ว่าห้องกับประกันต่ำไปก่อนเนาะ
ครับ ครับผม
ประมาณ 147นี่แหละครับ ไม่มีตำหนินะพ่อเนาะ
ครับประกันตำหนิครับ
เป็นวัวสาวพร้อมผสมพี่น้องหลังกว้างๆครับ ออกตั้งหลังตรง ไซส์ใหญ่นะครับ 49,000 บาทครับพี่น้องนี่ เหมาะทำแม่บล็อกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆครับราคานี้ยังต่อได้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีก100 กิโลเมตรแรกครับ ส่งได้ทั่วไทยเหมือนเดิม
ลำตัวเง่าครับซ้ำรถไฟล่ะ
<laughs> ย่ามปั่นรถไฟคือเป็นมานะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องนี่สวยๆเลย แข้งขาดีไม่มีตำหนินมสีสวย
ครับ
โอ้แข้งขาใหญ่ครับเล็บกระงามนะครับพี่น้องมือลึ่งดี 49,000 บาท เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องผู้ใดมากะโทรมาต่อรองเอาได้ครับพี่น้องตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ นี่โคนหางใหญ่ๆ สูงประมาณ147นะครับ ไม่มีตำหนิครับพี่น้องนี่ 49,000 บาทครับวัวไซส์ใหญ่ครับพี่น้องวัวสาว พร้อมผสมนะครับ ตัวต่อไปเลยครับพ่อ ตัวต่อไปนะครับพาพี่น้องเข้าสู่โหมด งัวแม่ลูกนะพ่อเนาะ แม่ลูกชุดนี้เป็น บางตัวจะเป็นชุดที่เพิ่นจองไว้แล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็สิแจ้งพี่น้องก่อน เอาคมแรกนะพ่อเนาะ แม่เล่ครับพี่น้องลูกแดงๆครับตัวนี้ลูกช็อกโกแลต ได้4-5 เดือนนะพ่อเนาะ แม่กับผสมให้แล้วเดือนหนึ่งครับพี่น้องเดือนกว่า เอกสารใบหลอดมีนะครับพี่น้องแต่ว่าเพื่อกระชับเวลาแต่ว่าตัวนี้ก็แจ้งพี่น้องก่อนนะครับว่า ยังติดจองอยู่ ก็ให้คำตอบประมาณวันจันทร์นะครับพี่น้องนี่เอาแต่ว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็สิแจ้งพี่น้องนะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจโคมนี้นะครับ ซื้อ2รุ่น3ครับแม่เล่ตัวใหญ่ๆครับแต่ว่าก็โทรมาสอบถามได้ครับพี่น้องทิมเบอร์ไปตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับใบหลอดมีนะครับเป็นลูกตัวผู้
โทรมาครับโทรมาสอบถามได้ครับ
แม่สูงประมาณ100เท่าไหร่พ่อ
145บวกครับ
ประมาณ145เนาะประมาณ145บวกลบแล้วกัน แม่ก็ผสมกับพอนอกนะครับอุลตร้าแบ็กก็เป็นพอเล่ครับพี่น้องพอเล่เลือดลอยนะครับพี่น้องนี่ซื้อ2รุ่น3คมนี่เปิดไปในราคา
5,000ครับ
35,000 บาทนะพ่อเนาะ
ส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรี100 โลพร้อมพี่น้องตะกี้39,000นะครับพี่น้องแต่ว่ามีคนติดต่อมาแล้วเพิ่นว่าสิเอาแต่ว่ากับบ่แน่บ่นอนเฮาก็เลย
ครับ
โทรให้พี่น้องเบิ่งก่อนเพื่อมีการเปลี่ยนแปลงจังไดพี่น้องจังสอบถามนะครับซื้อ2รุ่น3นะครับกับแม่เล่ไซส์ใหญ่ๆครับตัวนี้เป็นแม่เล่ที่โค้งสร้างใหญ่นะครับพี่น้องนี่
ลำตัวเงาครับหางลากดินเลย
ลำตัวยาวๆครับแล้วก็จ่ายลูกแดงเข้ม แม่ก็ผสมให้แล้วนะครับพี่น้องโอกาสก็ติดสูงนี่นะครับ นี่ลูกรอๆเลยครับพี่น้อง
ครับ
ลูกช็อกโกแลต 4-5 เดือนแม่ผสมอุลตร้าแบ็กไว้นะครับ
ตัวนี้แดงหอดเฉียวเลยอาจารย์
แดงหอดเขียวเตี๋ย บ่แม่นว่าบ่แดงแต่เขียวเนาะ
<laughs> แม่น แดงหอดเฉียว
เบิ่งพี่น้องลูกไหมป้าแดงอีหลีครับแดงโบดพร้อม 35,000นะครับตัวนี้เอาตัวต่อไป
ครับ
เอาแม่ลูกหัวโลนเนาะ
ครับผม
เป็นแม่ลูกผู้คือกันครับพี่น้องนี่ แม่กะโลน ลูกกะโลนครับพี่น้อง
ครับ
แม่อาจจะจอยจังหน่อยเนาะเพราะว่าลูกมันหีดนมเนาะ
ลูกดูดนมครับลูกกินนม
ลูกกินนมดีครับ อันนี้ลูกแรกว่าพอตัวนี้
ครับผมลูกแรกครับ
เป็นแม่ลูกแรกเนาะแม่สดครับพี่น้องนี่แม่สูงประมาณ 140 45บวกเนาะ
145 บวกครับ ครับ
ลูกกับลูกตัวผู้ ลูกผู้ได้ยักเดือนแล้วพ่อ
4 เดือนเขา5 เดือนครับ
4 เดือนเข้า5 เดือนครับพี่น้องนี่ลูกตัวผู้ครับ นี่หนังหนาๆย่นๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง อนาคตพอพันธุ์ตอนนี้ลูกผู้ใดพ่อมีของมูลมั้งพ่อ
บ่ครับบ่ได้เอกสารมาครับ
บ่ได้เอกสารมาเนาะเอาเบิกเนื้อหนังเอาเนาะ
ครับ
คมนี่เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
43,000ครับ
43,000 บาทครับพี่น้องนี่เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับแม่หัวโลนแดงๆจ่ายลูกแดงๆแบบนี้ครับพี่น้อง
ครับ
ราคานี้ต่อรองได้นะครับ 43,000 บาทครับ ไม่มีตำหนินะพ่อเนาะ
ครับประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิครับ 43,000ต่อได้นะครับนี่ลูกผูรอๆแดงๆจ่ายลูกแดงนะแม่พ่อเนาะ
ครับ
นี่ เอาตัวต่อไปเลยพ่อ เอาเป็นแม่เท่าดิเนาะ
ครับผม
แม่เท่าลูกภูตัวนั้นนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ก็ เจ้าเดิมเพิ่นว่าเพิ่นขอจองไว้ก่อนแต่ว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลง จังใดก็สิแจ้งให้พี่น้องที่สนใจเนาะ
ครับ
คมนี่แม่ลูกลูกภูแม่ผสมไม่พอ
แม่ยังครับ
แม่ก็ยังเนาะ
ครับ
เปิดราคาไว้ที่
29,000ครับ
29,000 บาทครับต่อได้อีกส่งฟรีอีก100 โล บ่ถึกตัวละ15,000นะครับพี่น้องอันนี้แม่ลูกภูครับพี่น้อง บางที
หางเพิ่นขนแจ้งลวดหนำนะครับ
อ๋อหางกันทีมันหลุดนะพ่อเนาะ
แมนครับ ขนขาด
นี่พี่น้องเฮาแจ้งก่อน กับบ่ได้น่าเกลียดอิหยังนะพ่อเนาะมันน้อยๆครับพี่น้องมันถือลวดน้ำ
แมนครับ ครับ
29,000 บาทแต่ว่าตัวนี้โคมนี้นะครับก็มีคนติดต่อไว้แล้วแต่ว่าเพื่อมีการเปลี่ยนแปลงมือหนาครับพี่น้องเป็นตินัดวันจันทร์ ถ้าเพิ่นบ่มาจังไดเฮาก็สิเปิดให้พี่น้องคือเก่า
ครับผม
ต่อรองได้อีกนะครับโคมนี้ 29,000 บาท แล้วก็ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับ
ครับ
ส่งได้ทั่วไทยเหมือนเดิม ตัวต่อไปเลยพ่อ เอาแม่สาวเนาะ
ครับแม่สาว
แม่สาวหัวโล้นครับพี่น้องนี่ โอ้ผู้ใดจะได้ไปเป็นเจ้าของเนาะนี่แม่สาวตัวงามครับเป็นแม่สาวหัวโล้นอันนี้ลูกเคฟ68หรือ31พ่อ บ่68กับ31 แล้วเนาะ
ครับบ่68กับ31ครับ
<laughs> เพราะว่ามี2ตัว
เอกสารมันติดไปน้ำรถน้องสาวครับ
เพราะว่ามี 2ตัวครับพี่น้องนี่สาวน้อยสวยๆ แข้งขายังไงนะครับนี่ลำตัวยาวๆ สูงประมาณ100เท่าไหร่พ่อ
140อยู่หรอครับ
140เนาะ
ครับ
สูงประมาณ140กับวัวสาวนะบ่
40
KF กับ68นะครับ2ตัวนี้เพราะว่ามันเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเป็นตระกูล KF ครับโคนหางใหญ่ๆครับนี่ ตัวนี้เปิดราคาไปอยู่ที่ 30,000 เท่าไหร่พ่อ
36,000ครับ
36,000 บาทครับพี่น้องนี่วัวสาว2ตัว นี่ครับลงมาแล้ว2ตัว หรือว่าพี่น้องจะยกชุดก็ได้นะครับเนี่ยตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ พ่อจูงมาทางนี้นะพ่อเอามาใกล้ๆกันนี่ละ นี่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องดูชัดๆครับ สวยๆครับวัวสาวนะครับอายุกี่ปีกว่าไหมพ่อ
ครับผม
อายุปีกว่าแล้วครับพี่น้องใกล้สิได้ผสมแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง2ตัว ยกชุดก็ได้ครับพี่น้องนี่2ตัวนี่ตัวละ 36,000 บาทครับ นี่สวยๆมี KF31 กับ KF68 นะครับพี่น้อง สวยๆเลย นี่ครับ ไม่มีตำหนินะพ่อเนาะ
ครับประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิครับตัวนี้ก็ตัวนี้สีเข้มขึ้นอีกเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องนี่ตัวนี้ก็ 36,000 บาทนะครับ เป็นวัวสาวสวยๆ ถ้าพี่น้องยกคู่ก็สิมีราคาพิเศษให้นะครับพี่น้องนี่เป็นวัวสาวทำเขาให้เรียบร้อยทั้งคู่นะครับ ตระกูล KF31 กับ KF68 ครับนี่สวยๆเลย ตัวละ 36,000 ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องนี่สวยๆเลย
ครับ
เบื้องหน้าตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็งามนะครับตัวนี้สีเข้ม มักตัวใดก็ต่อรองเอาพี่น้อง หรือสิมักทั้งสองตัวก็สิมีราคาพิเศษให้พี่น้องนะครับนี่ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นาสิใกล้ผสมแล้วครับพี่น้อง นาสิปีก็กว่าแล้วครับ นี่ ราคานี่ต่อรองได้นะครับ แล้วก็ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกครับ ส่งได้ทั่วไทยอ่ะสวยๆเลยครับ อ่ะ เบิดไปพอของเขา
หมดแล้วครับ
เบิดแล้วเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ให้โชคๆประมาณคือเก่านะครับพ่อสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ